สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับประจำวันพุธที่ 22 นะครับ สำหรับหุ้นจีนเมื่อวานเช้าแตก 3 ตัวบ่ายเลขบนล่างตรงๆเนอะลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ฟังเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับชอบและไม่อยากพลาด กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม จีนจีนจีนวันนี้เด่นสุดพระคู่ครับ ที่เด่นสุด 8 ครับผม 8 46 46 48 ครับ 76 78 ครับ 96 98 ครับผม ร้อยเอา 6 หรือเอา 3 ดี 6 6 8 4 แป๊บนึงนะครับ 684 ผมดูแป๊บนึง จีนจีนจีน จับที่บวกนะครับแต่ตอนนี้มันบวกไม่เยอะเนาะก็ขอให้มันอยู่ที่บวกแล้วกันครับ 4 4 4 สักครู่นะครับ โอเคครับ <coughs> เอ <laughs> มัด3เข้าไปครับ ไม่6ก็3 6มันน่าจะอยู่บนนะผมว่านะครับ6น่าจะอยู่บน 6 8 3 6 8 6 8หายไปไหนวะ <laughs> 6 8 6 8 8 6แป๊บนึงนะครับ เต็ด8 6ไป1หางครับเต็ด8 6ไป1หาง เนาะ ครับได้ประมาณนี้ครับสำหรับจีนนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับใครคิดว่าเยอะนะโอ้ไม่ไหวก็โอ้ยเยอะจังวางหลายหางจังก็ตามได้เชิญตามที่อื่นก่อนนะครับ สวัสดีครับ